เดินเดินครับไม่เดินไม่ได้นะครับ อ้าวโดนไปแล้วมาเดี๋ยวเป็นเรื่องครับเดี๋ยวเป็นเรื่องครับแบบนี้
โอ้ย 1-2ครับ โอ้ยมีอัปเปอร์คัตครับโอ้โหน่ากลัวครับหมัดของเคริมมอคอก
ครับมาที่นี่ต้องร้อน มาโอ้ยสะบัดศอกไปยังยิ้มหล่อเลยครับ
โอ้โหศอกสวยครับ
ยิ้มอย่างหล่อเลยครับครับไปกระตุกหนวดเสือหรือเปล่า
โอ้ฟันศอกลูกเมื่อกี้นี้สวยเลยนะครับแต่ว่าถึงเวลาเอาคืนเลยครับเคริม
แคริม
แหลกแขนโอ้โหหลุดครับเจอลูกนี้เต็มๆครับโอ้โห
WMC ละไมมวยไทยยิมนีกำลังแรงขึ้นมานะครับเอาครับ
ศอกมาอีกแล้ว
ถอยก็ต้องโต้นะครับถอยแต่พองามครับดาวนภา ชนแล้วชนแล้วอ้าว
แม่ ตอนนี้เคริมนี่โดนตลอด มาเลยครับจริงๆครับเคริมบอกเขาโอ้โหเข้าไปครับเจอแข้งซ้ายลุยแหลกจริงๆครับเคริมบอกเขา
มาพยายามตั้งศอกซ้ายไว้ จะฟันเลยนะครับ
แต่วงในเริ่มมาแล้วครับทางด้านของเคริมมอคอกครับเริ่มตีถี่ขึ้นเลยครับ
ไม่เยอะครับยังไม่เยอะโอ้โหแกตั้งศอกมาครับ
โอ้ย
เป็นใบเบิกร่องนำทางนะครับศอกของดาวนภา
แล้วก็ไปหน้าตีครับตีได้ไหมโอ้โหไปตีหลังครับทางด้านของเคริมมอคอก วางแข้งขวาสวย เอาแม่ไปชะงักครับเจอแข้งขวาของดาวนภาคืน
พยายามจะไล่ต่อยหมัดครับแคริม ยังไม่แม่นพอครับแม่จะดึงศอกเดินเดินครับไม่เดินไม่ได้นะครับ อ้าวโดนไปแล้วมาเดี๋ยวเป็นเรื่องครับเดี๋ยวเป็นเรื่องครับแบบนี้ตับเงินล้านหนาวแล้วครับ
โอ้ย 1-2ครับ
ไปเป็นแชมป์2รายแล้วนี่เป็นสัปดาห์ที่3ครับขวามาเดินเหมือนเดิมครับทางด้านของแคริม
โอ้โหเล่นอัดในเลยครับตอนนี้ครับ
ก็ต้องชิงเดินบ้างครับเอาครับโดนหมัด 1-2 เข้าไป
แหมเพราะว่าทางด้านของเคริมมาคอกนี่ขยันจริงๆเดินหน้าเขาใส่โอ้โหหมัดหน้าซ้ายครับแล้วก็ปล้ำตียุบไม่ยุบครับยุบไม่ยุบครับโอ้โห ดาวนภาก็สู้เหลือเกินครับ มาสู้ในมา อ้าวดูครับหลักเหลี่ยมใครดีกว่ากันหลักเหลี่ยมใครดีกว่ากัน เข้าไปโอ้โหมีศอกไปเลยครับ ในขณะที่เคริมครับหวังลุ้นวงในเลยครับตอนนี้ครับทางด้านของเคริมมาคอกครับโอ้โหแต่ว่าเจอแข้งขวาครับลูกนี้ครับเต็ม
โอ้โหแต่ละคู่แต่ละคู่ ไม่เห็นใจผู้บรรยายเลยครับ มา หายป่วยหายไข้เลยครับคุณมารุตครับ เจอสองคู่นี้เข้าไปมวยเกิดระนุ่มเทศกิจครับ
แหมลุยปั๊มวงในเหมือนเดิมนะครับเคริมเขาโอ้โหแข้งซ้ายสวยครับลูกนี้ดาวนภา แม่แต่ดูครับ เดินตะลุมบอลอย่างเดียวครับทางด้านของเคริมบอคอกครับไปลุ้นวงในครับเพราะว่าโอ้โหก็แสดงให้เห็นเลยนะครับวงในนี่เดินเบียดเข้าไปนี่หมดครับดาวนภาโอ้โหศอกมาศอกมาแล้วครับสู้ในเหมือนกันครับดาวนภา หักมาตีได้ไหม ขยันจริงๆเอาดาวนภาครับรอครับถอยสกูรอเอาเตะหลุดครับโอ้โหเจอแข้งขวาครับลูกนี้ยังไม่โดน
โอ้ยตีลูกนี้สวยครับเอาครับยัดเข้าไป แชมป์แต่ละสัปดาห์นี่ก็มีเงินรางวัลด้วยนะครับคุณมารุตเอาใส่เข้าไปโอ้ยเอา
โอ้โห ขวาเต็มแข้งครับลูกนี้ดานภาครับ เดินเข้าหาไม่หยุดครับเคริมบาคอก
ไปพร้อมๆกันครับ เวลาขึ้นหน้าจอแล้ว
แหมสับล่างไปนะครับทางด้านของเคริม โอ้แข้งซ้ายหลุดครับโอ้โห้
โอ ย
ยักคิ้วให้เลยครับนี่โอ้โห
โอ้โห สวยครับลูกนี้ครับตบแล้วก็ฟันนะครับ ลูกนี้ต้องฝึกต้องฝนครับนี่เป็นศาสตร์เป็นศิลป์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับวงในครับ ดึงหลุดเปี้ยงเข้าไปเต็มกลางหลังครับ
ดานภาศอกงัดนะครับ
ตีตัดงัดถุงกับพุงกลับครับลักษณะของศอก สวยงามครับนี่ลูกตะลุมบอลของแคริม นักสู้จากตุรกีครับ WMC ละไมมวยไทยยิมครับ ใส่กันสุดๆจริงๆครับ
รัชกรดาราพันธ์ 10-9 มุมแดง และมุมแดงเป็นผู้ชนะไปนะครับ
Muay Thai Super Champ